สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พุฒ จุ๋ยเฉลยแล้ว ‘น้องพีร์เจกินสิ่งนี้ทำผมดกทำเอาพี่ๆแฟนคลับและคนรักเด็กใจบางกันอีกแล้วสำหรับ ‘น้องพีร์เจหนูน้อยวัยแบเบาะทายาทคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงจุ๋ย วรัทยาและพุฒ พุฒิชัยเกษตรสินทั้งนี้ก็เพราะภาพถ่ายล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมได้เผยให้เห็นทรงผมใหม่ของ ‘น้องพีร์เจที่ดูหล่อเฟี้ยวสไตล์ซุปตาเอามากๆแถมคุณแม่จุ๋ยยังได้เล่าถึงที่ไปที่มาของทรงผมทรงนี้ผ่านแคปชั่นด้วยว่าพ่อลองให้ ‘น้องพีร์เจทำผมทรงใหม่ครับอายุ2 เดือนครึ่งทำได้หลายทรงเลยครับฮ่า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 ซึ่งงานนี้นอกจากลุคใหม่ของ ‘น้องพีร์เจจะทำเอาพี่ๆแฟนคลับต้องพร้อมใจกันกดไลค์ให้อย่างรัวๆแล้วในส่วนของช่องคอมเมนต์เองก็ยังมีข้อความมีคนถามเยอะว่ากินอะไรลูกทำไมผมถึงดกดำเช่นนี้โดยทางด้านคุณแม่จุ๋ยก็เผยว่าเจ้าตัวนั้นกินพวกงาดำแล้วก็อาหารที่ครบ5หมู่ไม่ได้กินอะไรแปลกไปเท่าไหร่ตอนออกมาคุณหมอบอกว่าผมเยอะมากเราสวดมนต์ด้วยนะให้ตาพุธแต่เป็นคิ้วเราได้ไหมผมเยอะไม่เกรงใจป๊าป๊ามันเลยเขาอยากให้ลูกเหมือนชาอะไรนะชาอึนอูช่วงท้องเขาให้ทำอะไรที่มีความสุขแฮปปี้สนุกสนานเราก็ดูซีรีส์ตลกช่วงท้องคือดูยาวเลยดูทุกวัน ถามว่าตอนนี้ลูกเริ่มหน้าเหมือนใครพุฒกล่าวว่าเหมือนคุณจุ๋ยจมูกโด่งผมดกตอนนี้แก้มเป็นซาลาเปามากถามว่ามีคนที่สองต่อเลยไหมพุฒตอบว่าต้องดูคุณจุ๋ยว่าสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างไข่ที่เก็บยังมีเหลืออยู่ครับคือตอนนี้ผมอยากมีลูกแค่คนเดียวแค่คนแรกก็เหนื่อยแล้วตอนแรกอยากมีสัก 3-4 คนตอนนี้รู้สึก2คนดีกว่าพอแล้วถ้ามีอีกคนก็จะมีติดติดกันเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewsroom.info ขอบคุณครับ